Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก การอวดโฉมของอาหารไทยในการประชุม เอเปก เนี่ยนะครับ คือกลยุทธ์ ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านอาหารภายใต้แนวคิด บี ซี จี Model ที่ประกาศถึงศักยภาพ Future Food อาหารอนาคตของไทย และนี่คือเรื่องราวสำหรับ Think Trade Think DITP ขยายความคิดเพิ่มโอกาสทางการค้า พอดแคสต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ในวันนี้ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ที่พร้อมจะเปิดความคิดไปกับเราครับ ขนมไข่ผำชูกำลัง ขนมชั้นสูตรลดน้ำตาลเสริมใยอาหารและโปรไบโอติก ไข่น้ำคาเวียร์จากพืช คาโบนาร่าวีแกน โครเก้พะแนง plant-based ซาชิมิคอลลาเจนจากเกล็ดปลา ผสานคุณค่าไฮยาลูโรนิกจากเห็ดหูหนูขาว ปูไร้เนื้อล่องเรือชมสวน ข้าวถั่วลูกไก่ยำปักใต้ผักห้าสี ข้าวเขียวหวานแห้งโปรไบโอติก บราวนี่จากเปลือกแก้วมังกร ก๋วยเตี๋ยวจากเพรียงทราย และไอติมจากโปรตีนจิ้งโกร่ง นี่คือส่วนหนึ่งของอาหารอนาคตนะครับที่ถูกนำเสนอในงาน Plate to Planet Festival จานนี้เพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในวาระที่ไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ ความสำเร็จของงานนี้นะครับ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของภาครัฐและภาคเอกชน ในการสนับสนุนโครงการอาหารอนาคตแล้วเนี่ย เรายังได้เห็นถึงศักยภาพของคนไทย ในการคิดสร้างสรรค์เมนูอาหารอนาคตที่สามารถต่อยอดออกสู่ตลาดโลกได้อีกด้วยนะครับ ที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติว่าเป็นแหล่งผลิตอาหารที่หลากหลายและมีคุณภาพ อุตสาหกรรมแปรรูปอาหารของไทยก็สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้ไม่น้อยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่เอื้อให้ไทยก้าวสู่ตลาดอาหารอนาคตได้โดยไม่ยากครับ แม้ไทยยังมีข้อจำกัดในเรื่องวัตถุดิบบางชนิดที่ยังต้องนำเข้าอยู่ การผลิตที่ยังมีไม่มากนัก ต้นทุนในการวิจัยและพัฒนารวมถึงเทคโนโลยีและเครื่องจักรการผลิตยังต้องพึ่งพาการนำเข้า ทำให้ราคาต่อหน่วยค่อนข้างสูง แต่หากพิจารณาแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารระยะที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐบาลแล้วเนี่ย จะพบว่าได้มีการตั้งวิสัยทัศน์นะครับ ที่จะส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารอนาคต ทั้งในระดับอาเซียนและระดับโลก ควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก มุ่งยกระดับกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชน รวมทั้งผลักดันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร ประกอบกับอาหารอนาคตเนี่ยยังถูกจัดให้อยู่ในอุตสาหกรรมเป้าหมายกลุ่ม S-Curve ที่ได้รับสิทธิประโยชน์จากการส่งเสริมของภาครัฐ เหล่านี้นี่นะครับจึงถือเป็นปัจจัยบวกที่ช่วยเอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจอาหารอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ ที่สำคัญนะครับคือในส่วนของผู้ประกอบการทั้งบริษัท กลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงสตาร์ทอัพที่สนใจเนี่ยได้ทยอยเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารอนาคตกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการคิดค้นพัฒนาและสร้างสรรค์ทั้งรสชาติ เมนู และสรรหาส่วนผสมหลักใหม่ๆจากผลไม้ เครื่องเทศและสมุนไพร เพื่อช่วยให้อาหารอนาคตของไทยมีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ เมื่อภาครัฐสนับสนุน ผู้ประกอบการเดินหน้าอย่างสุดกำลัง อนาคต Future Food ของไทยจึงมีโอกาสที่จะเติบโตทั้งในแง่ของปริมาณและคุณภาพอย่างแน่นอนล่ะครับ เปิดความคิดเปิดมุมมองใหม่ๆของการค้าระหว่างประเทศ ฟัง Think Trade Think DITP Podcast เราครบทุกเรื่องการค้าระหว่างประเทศจริงๆครับ สวัสดีครับ